เดี๋ยวเคยเดินตุ๊บตุ๊บอย่างเงี้ยได้อยู่ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวอยู่ข้างในแป๊บหนึ่งนะ
ไม่เอาละเพราะมันขี้หมอเนี่ยไก่พ่อ
มัน
ก็
หืม
เดี๋ยวอยู่ข้างนอกเนี่ยเดี๋ยวเข้ากล้องกับพ่อ
เออ
เดี๋ยวเข้ากล้องกับพ่อเนี่ย เอ้าทำไมพวกนี้ออกมาล่ะ ออกมากินหญ้ามาตรงไหนอะ
ไม่เดียว
ไก่มันมากวนเดี๋ยว
อ๋อไล่ไก่เหรอ
ใช่ได้ไก่ พ่อ
อืม
แล้ว แล้วกวาดไงอ่ะ
กวาดขี้ขี้ไก่ไง
เละเหม็นมาก
เหม็นมาก
นู่นไข่อยู่ข้างบน
อืม
นู่นนู่นไปได้
กวาดขี้ไก่กวาดขี้ฝุ่นไง
แม่น้ำมาก แล้วมันจะตักทำไมอ่ะ
มันตกใจเดียวสิ
ตกใจเดียวตกใจเดียวอะไรอ่ะ
ตกใจเดียวเข้ามาไป
ตกใจเดียวทำไม
เอออย่าให้ไก่มันเข้ามาในนี้ เออโอเค ดีมาก น่าน่าน่าจะเข้ามาแล้วน่ะ
ไม่ให้เข้า
เออนั่นแหละถูกต้องที่สุด ห้ามเข้ามากำลังให้ข้าวแม่ไก่อยู่บอกมัน
ทำไมประตูมันเข้าไม่ได้วะแม่
น้ำไงกระป๋องน้ำมันโดน
มันนอนยังไงพ่อ
กระป๋องน้ำมันต่ำไป
ต้องเอาสูงสูง
ใช่แล้วต้องเอาสูงสูง
นู่น ห้ามเข้า
เออดูไว้ห้ามเข้า
พ่อ
ครับ
ข้างหลังพ่อด้วย
ใช่ข้างหลังพ่อด้วยเดี๋ยวจะไปกับพ่อเปล่าข้างหลัง
ไป จากกันเดินเข้าไปกวนเดินเนี่ยไม่ต้องได้ไม่เข้ามายังให้เข้า
อ่าเดี๋ยวเดินไปเดี๋ยวมานี่เดี๋ยว ไปเดินไปไปข้างในไปไปกันข้างหลัง ไปเปิดประตูให้พ่อด้วย ไปเลยเปิดประตูข้างหลัง เออไปเลยเอาข้าวไปให้ไก่ข้างหลัง
ไอ้ ไอ้ พ่อยังจะมาเนี่ยแกมากวนนะทำไม เฮ้ย เฮ้ยแกมากวนทำไม รักแกไหม
หืม
แกมันมารักเดียวเนี่ย
ไก่มารักเดียว
ใช่เนี่ยมันมารักเดียวใหญ่
โอ้มันหิวข้าวกันใหญ่เลย
ใช่อยากจะให้เข้าอีก
อ่ะกำไป โอเค เฮ้ยให้มันกินเยอะ
นู่นนู่น
ๆอ่ะ ให้ตรงนู้นโยนตรงนู้น โอ้โยนไก่ยังให้โยนตรงนี้เนี่ยไก่จะได้กินหน่อยอ่ะโยนตรงนี้โยนตรงนี้อ่ะ กองไว้ตรงนี้ให้มันเดินมากิน เอ้ย
อุ๊ย มันเก็บก้อนหิน
เออ มันกินกันใหญ่เลยแสดงว่ามันหิวมากมาก วันนี้กินแต่ข้าวโพดอย่างเดียวเลย
มันไม่กินข้าวเปียกด้วย
อืม
มันกิน มัน มันกินจากกระเพาะเนี่ย ข้าวโพดมันไม่ปวดท้องมัน
ข้าวโพดไม่ปวดท้อง
ใช่ สู้ใช่ไหม
สู้กันอีกแล้ว
นี่เนี่ยมันสู้เพื่อน มันไม่ยอมตีกันพ่อ
อืมมันรักกัน
นี่นี่ น้ำตีกัน
ดูพุงก่อนอีกอะ พุงโตไหม
ไม่ต่อ
ไม่โต
ไม่ต้องกินน้ำอยู่
มีของอะไรเปล่า
กินของไหว้ ไหว้ของกูของไหว้ของ ของไหว้ของ ไหว้ อืม อืม เยี่ยมทำไม อ้าวอันนี้เอาไม่ได้ ย่า ย่าอันนี้ตัวนะอันนี้เพื่อนอันนี้ย่าไม่ใช่
เล่นอยู่ข้างในแหละอย่าให้ดิหนูเล่นดีๆดิ
เนี่ยขาเจ็บ
อ้าวหน้าหนาวแล้วเนี่ย ต้องเผาข้าวหลามกิน
เอาดินจะปรับเนี่ยดินลงทีละหน่อยแล้วก็ ซื้อหญ้าเนี่ย อีฝอยทอแบบไม่ว่า
ก็ตรงนี้เราก็ค่อยๆเอาดินลงแล้วก็ ต่อน้ำรถก็ได้ หน้าบ้าน
ไม่สบายอยู่อย่างตัวนี้ ตัวนี้เราได้ออกมาหรอพ่อ
อืมมันวิ่งออกมาลูก ไล่เข้าล้าวเออเก่งว่ะไล่มันเข้าล้าวเดี๋ยวพ่อไปช่วยจับ
ใช่ เดี๋ยวแรกมันออกไปนะพ่อ
มันโดดหนีออกมาตอนที่พ่อเปิด กรงอะ
แล้วก็ทำไงน่ะ
พ่อซักพรมไง ไก่นอนนะซักพรมมันจะได้ ไม่เหม็นขี้ เพื่อนขี้ไก่
ไก่เยอะดัก
ฮะ
อ้าวทำไมไก่เยอะดัก
เออซักให้หมดเลยเนี่ยขี้ไก่มันจะได้ ไม่ต้องติดผมจะได้ไม่เหม็นไง
เดี๋ยวน้ำก็บดนะ
น้ำไม่หมดหรอก น้ำหมดแล้วก็เปิดสิ จอเติมไว้ไง
ไม่แต่ยังออกไม่หมดเลยเหรอ
อืม ออกหมดแล้ว
แล้วก็แค่นั้นทำไมอีกอ่ะ
ล้างขี้ฝุ่นมันให้ออกให้เอี่ยมๆไง
ไปเอาน้ำแล้วเดี๋ยวจะบอกให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าเล่นอย่างนั้นสิเดี๋ยวตัวเปียก อ้าวเปิดน้ำพ่อหน่อย โอ้น้ำแรงมากเลย
เออ
อ้าวพ่อผสมยาฆ่าเชื้อด้วยปื้อเดี๋ยวเราไปลดพรมใหม่
ใช่
น้ำเต็มแล้วปิดให้พ่อด้วยนะ
ใช่ยังไม่เจออีกเหรอ
เอาให้เต็มพอดีพอดีอย่าให้ล้นนะ
ใช่
ใช่อาจจะดูดิคอยดูไว้ดิ
หูจะแล้วพ่อ
โอ้เก่งจังเลย ยังยังได้อีกเปิดอีกเปิดอีก เออเปิดแรงๆเลยอุ้ยตั้งเยอะเปิดแรงๆเปิดแรงๆ เดี๋ยวพ่อบอกให้ปิดแล้วเดี๋ยวปิดนะ
แต่ยัง อู
เว้ยโอเคเก่งมากตีมือหน่อย
อู
เยอะยอดเยี่ยมเยี่ยมไป พ่อไปรดพรมก่อนฆ่าเชื้อ
ใช่ พ่อมันไหนอ่ะพ่อ
นี่ไงครับ รถพรมอันเนี้ยที่พ่อล้างเมื่อกี้
กู อันนี้น่ะพ่อ
ใช่แล้วเอามาลดจะได้ ฆ่าเชื้อโรค ไอ้เราเทราดเลย ยาฆ่าเชื้อเราเยอะ เราซื้อมาเยอะ เอาราดนี้ด้วยอันนี้ไม่ต้องล้างอันนี้ไม่ได้ใช้ แต่เราราดยาฆ่าเชื้อไว้เฉย เดี๋ยวก็แห้งแดดแรง โอเคเสร็จแล้ว วันนี้ทำงานเสร็จแล้วครับบ๊ายบายกันเดียวบ๊ายบาย